ชุมชนบ้านกวางเหนือ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านกวาง อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ มีประชาชนจำนวน สองร้อยสามสิบเก้า ครัวเรือน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนาเป็นอาชีพหลัก และทำการเกษตรแบบเชิงเดี่ยว เกษตรกรบ้านกวางเหนือ ประสบปัญหาผลผลิตไม่ได้คุณภาพ ตลาดไม่มีความแน่นอน ต่างคนต่างขาย ถูกกดราคาจากพ่อค้าคนกลาง และมีการใช้สารเคมีในการเพาะปลูกพืชสูง เกษตรกรมีรายได้เฉลี่ย สามพันแปดร้อย บาทต่อเดือน มีหนี้สินเฉลี่ยรายละ สี่หมื่นห้าร้อย บาทต่อเดือน ซึ่งไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ทำให้ไม่สามารถส่งชำระหนี้ได้ตามระยะเวลาที่กำหนด ทำให้เกิดปัญหาหนี้ค้าง และเป็นหนี้หลายทาง ทั้งหนี้สหกรณ์ หนี้ธกส และหนี้นอกระบบ จำนวนหนี้สะสมมากขึ้นเรื่อยๆ และมีแนวโน้มจะสูงขึ้นทุกปีหากปล่อยทิ้งไว้นาน จะส่งผลกระทบต่อเกษตรกรในอนาคต ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำนักงานสหกรณ์จังหวัดแพร่ ได้แนะนำให้มีการรวมกลุ่มสตรีสหกรณ์บ้านกวาง สังกัดสหกรณ์การเกษตรสูงเม่นจำกัด เพื่อใช้กลไกระบบกลุ่มมาแก้ไขปัญหาของสมาชิกที่ประสบ คือ หากเขาไม่มีกิน สุขภาพไม่ดี เขาก็ไม่มีทางใช้หนี้ได้ ต่อมาจึงได้จัดทำโครงการแก้ไขปัญหาหนี้ของสมาชิกสหกรณ์ ปรับเปลี่ยนอาชีพจากทำการเกษตรแบบเชิงเดี่ยว มาสู่การปลูกผักปลอดภัยไว้บริโภคในครัวเรือน และจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ เป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้รายวัน โดยนำนโยบายตลาดนำการผลิตมาแก้ไขปัญหา จากความร่วมมือกันทั้งในระดับคณะกรรมการดำเนินการ สมาชิกฝ่ายจัดการ และฝ่ายส่งเสริมสหกรณ์ ทำให้ได้ข้อมูลนำมาวางแผนโครงการแก้ไขปัญหาหนี้ มีสองกลุ่ม โดยเริ่มดำเนินงานโดยการสำรวจความต้องการ เรียนรู้ฝึกอบรม จัดทำแปลงสาธิต ทำให้สมาชิกทดลองร่วมผลิต ฝึกปฏิบัติจนเชี่ยวชาญ และกลับไปทำในที่ดินของตนเองเพื่อใช้บริโภคในครัวเรือนและจำหน่าย ได้แก่การปลูกข้าวปลอดภัย และกลุ่มผู้ปลูกผักปลอดภัยกลุ่มสตรีสหกรณ์บ้านกวาง สมาชิกกลุ่มสตรีสหกรณ์บ้านกวาง รวบรวมผักส่งขายให้โรงพยาบาลแพร่ ห้างสยามแมคโครสาขาแพร่ ร้านค้าสหกรณ์ ร้านค้าชุมชน พ่อค้าท้องถิ่น กลุ่มปลูกข้าวปลอดภัยส่งผลผลิตให้แก่สหกรณ์การเกษตรสูงเม่นจำกัด แปรรูปเป็นข้าวสารส่งจำหน่ายให้โรงพยาบาลแพร่เพื่อเป็นอาหารสำหรับผู้ป่วย จากการดำเนินโครงการได้ทำการส่งเสริมสมาชิกสหกรณ์อย่างครบวงจร ตั้งแต่ก่อนผลิตจนถึงขั้นตอนการจำหน่าย โดยเน้นความสำคัญของการรวมกลุ่ม การบริหารจัดการกลุ่มอย่างมีประสิทธิภาพ การวางแผนการปฏิบัติการร่วมกัน มีการขอรับการสนับสนุนอุปกรณ์การตลาด และเงินทุนอุดหนุน กลุ่มอาชีพจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ซึ่งสหกรณ์ได้พัฒนาคุณภาพผลผลิตของสมาชิกสู่มาตรฐาน จี เอ พี และโรงงานบรรจุภัณฑ์ จี เอ็ม พี วิธีการหลักตลาดนำการผลิตพร้อมทั้งขยายช่องทางการตลาดรวมถึงเชื่อมโยงโครงข่ายการผลิตและการตลาดของสหกรณ์ทั้งภายในและนอกจังหวัดสำนักงานสหกรณ์จังหวัดแพร่เป็นหน่วยงานหลักในการประสานงานและบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาคส่วนอื่นๆตลอดห่วงโซ่อุปทานเพื่ออำนวยความสะดวกสนับสนุนองค์ความรู้งบประมาณและบุคลากรในการขับเคลื่อนโครงการดังกล่าวผลจากการดำเนินโครงการทำให้สหกรณ์มีกลุ่มสมาชิกผลิตสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพได้มาตรฐานเป็นที่ต้องการของตลาดส่งผลให้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการส่งเสริมอาชีพดังนี้สมาชิกมีรายได้ต่อคนต่อปีจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเพิ่มขึ้นจากเดิม ยี่สิบห้า เท่าหนี้สินลดลงเหลือต่อคนต่อปีจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเงินคงเหลือต่อคนต่อปีจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบ บาทซึ่งผ่านเกณฑ์เส้นความยากจนของจังหวัดแพร่คือ สามหมื่นแปดพัน บาทมีเงินออมจำนวน สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบหก บาทต่อคนด้านภาพรวมของสหกรณ์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สหกรณ์มีรายได้จากการแปรรูปข้าวหอมมะลิจำนวน สองล้านหกแสนแปดหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบแปด บาท สี่สิบแปด สตางค์ มีกำไรเฉพาะธุรกิจจำนวน สามแสนสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์ สหกรณ์จัดสรรเป็นเงินเฉลี่ยคืนให้แก่สมาชิกที่นำข้าวมาจำหน่ายร้อยละสองบาทของยอดจำหน่าย กลุ่มสตรีสหกรณ์บ้านกวางมีรายได้ส่วนต่างจากการรวบรวมผักจากสมาชิกกิโลกรัมละห้าสิบสตางค์เป็นเงิน สามหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท และมีทุนเรือนหุ้นเพิ่มขึ้นจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาท และเงินออมของกลุ่มเพิ่มขึ้นปัจจุบันรวมเป็นเงินทั้งสิ้น เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนอกจากจะสามารถแก้ไขปัญหาหนี้สินและความยากจนของสมาชิกได้แล้ว สหกรณ์ยังมีทุนเพิ่มขึ้น สามารถนำมาจัดสรรเป็นสวัสดิการแก่สมาชิกและช่วยเหลือชุมชน ซึ่งเป็นไปตามหลักการของสหกรณ์ สหกรณ์ได้ริเริ่มสร้างสรรค์พัฒนาอาชีพของสมาชิกในการทำเกษตรแบบรูปแบบใหม่ โดยหมุนเวียนปลูกพืชผักปลอดภัย ใช้ระบบน้ำสเปรย์พ่นฝอยแปลงผักปลอดภัย นำระบบน้ำเปียกสลับแห้งใช้ในนาข้าวปลอดภัยมะลิ หนึ่งศูนย์ห้าการลดของเสียในการเกษตรโดยกระบวนการ Reuse และ Recycle นำกลับมาใช้ใหม่ ใช้เศษผักที่เหลือนำมาเป็นอาหารสัตว์ให้กับกลุ่มเลี้ยงสัตว์ เศษฟางข้าวนำมาหมักกับวัสดุเหลือใช้ทำเป็นปุ๋ยหมัก เศษอาหารผลไม้ที่เหลือในครัวเรือนนำมาหมักเป็นน้ำหมักชีวภาพฮอร์โมน เพื่อลดต้นทุนการผลิตและลดของเสีย เป็นการหมุนเวียนนำวัสดุทางการเกษตรมาแปรรูปใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า สร้างเศรษฐกิจสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน Bio Circular Green Economy สมาชิกสหกรณ์มีความอยู่ดีกินดีอย่างยั่งยืนขึ้นตามลำดับ สามารถวางแผนการประกอบอาชีพได้ตลอดทั้งปี และร่วมกันสร้างเครือข่ายการตลาดและการผลิต ทั้งนี้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดแพร่ได้ถอดบทเรียนความสำเร็จและนำรูปแบบวิธีการการแก้ไขปัญหาหนี้สินไปขยายผลใช้กับกลุ่มอื่นๆ ในสังกัดของสหกรณ์การเกษตรสูงเม่นจำกัดรวม สี่ ร้อยห้าสิบเก้า ราย ได้แก่ กลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี กลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรัง กลุ่มปลูกถั่วเหลือง กลุ่มผู้ปลูกข้าวโพดเมล็ดพันธุ์ สหกรณ์ยังเป็นต้นแบบและแหล่งเรียนรู้ศึกษาดูงานของผู้ที่สนใจจากทั้งหน่วยงานราชการและเอกชน โครงการพืชผักปลอดภัยจากใจสหกรณ์สู่ครัวโรงหมอ จึงเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดแพร่ ในฐานะหน่วยงานภาครัฐที่สามารถให้บริการประชาชนอย่างเต็มกำลัง ทั้งยังส่งเสริมการมีส่วนร่วมจากหน่วยงานต่างๆ ในการแก้ไขปัญหาหนี้สินและความยากจน ทำให้สมาชิกสหกรณ์และเกษตรกรมีสุขภาพดี มีรายได้ อีกทั้งเป็นแหล่งผลิตอาหารปลอดภัยสำหรับผู้บริโภค และทำการเกษตรปลอดภัยต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นอย่างมั่นคงและยั่งยืน ดังคำขวัญขององค์การอนามัยโลกที่ว่าจากฟาร์มสู่จาน สร้างอาหารปลอดภัย From Farm to Plate Make Food Safe.